สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำข้าวเหนียวมะม่วงทานเองง่ายๆ หรือจะทำขายเพื่อเป็นอาชีพเสริมก็ได้ค่ะ สูตรที่ให้ในวันนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย อร่อยลงตัว ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะนำข้าวสารเหนียวค่ะ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ล้างจนกว่าน้ำจะใสดีนะคะ พอน้ำใสดีจากนั้นก็ให้เราแช่ไว้ข้ามคืนค่ะ ในส่วนของข้าวสารเหนียวนะคะ ใครจะใช้เป็นสายพันธุ์อะไรก็ได้ค่ะ ในส่วนของเราที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็ใช้เป็นข้าวสารเหนียวธรรมดาที่เราใช้ทานเองค่ะ แต่ถ้าใครจะทำขายนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นข้าวสารเหนียวเขี้ยวงูค่ะ เพราะจะเป็นเม็ดสวย โอเคค่ะ ในส่วนของข้าวสารเหนียวของเรานะคะ อันนี้ก็ได้แช่ไว้ข้ามคืนแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาด ล้างจนกว่าน้ำจะใสดีค่ะ ลืมบอกไปนะคะ สูตรที่เราให้ในวันนี้เราไม่ได้ใช้สารส้มในการล้างข้าวนะ เราใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาค่ะ พอล้างข้าวสะอาดแล้วเราก็จะนำมาใส่หวดค่ะ ในส่วนของหวดนะคะ แนะนำให้ราดน้ำให้เปียก ข้าวจะได้ไม่ติดหวดค่ะ หรือในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีหวดนะคะ ก็สามารถใช้เป็นซึ้งนึ่งก็ได้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งหม้อจนน้ำร้อนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ใบเตยลงไปด้วยค่ะ จะได้ช่วยเพิ่มความหอม ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะ จากนั้นก็นำข้าวลงไปนึ่งได้เลยค่ะ ส่วนการใช้ไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรง เพราะจะทำให้ไฟไหม้หวดของเราได้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราจะใช้ฝาหม้อปิดไว้ด้วยนะคะ จากนั้นนึ่งข้าวอยู่ที่ 15 นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งข้าวครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวของเรามากลับด้านค่ะ การที่เรากลับด้านข้าวแบบนี้จะช่วยทำให้ข้าวของเราสุกเสมอกันดี พอกลับด้านข้าวเสร็จนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไม้นะคะ มาเกี่ยเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ข้าวของเรากระจายตัวกันออก พอเกี่ยข้าวเสร็จเราก็จะนำฝาหม้อนะคะ มาปิดไว้ แล้วก็นึ่งต่อ 15 นาทีค่ะ ในช่วงที่เรารอให้ข้าวสุกนะคะ เราก็จะมาเตรียมทำในส่วนของน้ำกะทิไว้สำหรับมูนข้าวค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะ จากนั้นก็ตั้งหม้อเสร็จแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องสำเร็จนะคะ ก็จะมีความเข้มข้น เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปเพื่อลดความเข้มข้นของหัวกะทิด้วยค่ะ ในส่วนของหัวกะทินะคะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นหัวกะทิคั้นสดได้ ในส่วนของยี่ห้อกะทิที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นยี่ห้อนี้เลยค่ะ น้ำตาลทราย ในวันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ ความหวานก็สามารถปรับได้ตามความชอบค่ะ เกลือป่น เราจะใส่เกลือป่นลงไปด้วยนะคะ จะได้ช่วยตัดรสชาติให้มีความอร่อยกลมกล่อมค่ะ แป้งข้าวเจ้า ในส่วนของแป้งข้าวเจ้าเราก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ จะทำให้ข้าวของเรานุ่มค่ะ พอเราใส่ส่วนผสมลงไปครบหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ในขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดไฟนะ เราจะต้องคนให้แป้งข้าวเจ้าละลายก่อนค่ะ โอเคค่ะ พอเราคนจนตัวแป้งละลายดี จากนั้นเราก็จะเปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ และในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ในส่วนของใบเตยลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ ในขั้นตอนการต้มน้ำกะทินะคะ แนะนำให้คนตลอดเวลา อย่าหยุดมือ ถ้าหยุดมือจะทำให้ตัวแป้งติดก้นหม้อ แล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำกะทิมาจนเดือดประมาณนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะคนเล็กน้อย เพื่อให้น้ำกะทิของเราได้คลายร้อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งข้าวครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวมามูนกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเตรียมชามผสม จากนั้นก็ใส่ข้าวเหนียวที่เรานึ่งสุกเมื่อสักครู่นะคะลงไป ในส่วนกะทินะคะก็ยังร้อนอยู่นะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ใช้ข้าวที่ร้อนและน้ำกะทิที่ร้อนค่ะ จะทำให้เรามูนข้าวได้ง่าย อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะ และในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ทัพพีค่ะในการคนผสม และก็ให้เราทำอย่างเบามือนะคะ เพื่อไม่ให้เม็ดข้าวของเราหักค่ะ หรือในขั้นตอนการคนผสมนะคะ ใครจะใช้เป็นไม้พายก็ได้นะ เอาตามถนัดของตัวเองเลยค่ะ พอผสมข้าวและน้ำกะทิเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ทัพพีค่ะ เกลี่ยให้หน้าข้าวของเราเรียบเนียนเสมอกันดี ทำแบบนี้จะช่วยทำให้เม็ดข้าวของเราดูดซึมส่วนผสมได้ง่ายค่ะ โอเคค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ใช้ทัพพีนะคะ เกลี่ยหน้าข้าวของเราเรียบเสมอกันดีแบบนี้แล้ว จากนั้นเราก็จะพักข้าวของเราไว้ 10 นาทีค่ะ การที่เราพักข้าวไว้แบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้เม็ดข้าวของเราได้ดูดซึมเอาส่วนผสมทุกอย่างเข้าไปในข้าวทุกเม็ดค่ะ และที่สำคัญนะคะ จะช่วยทำให้ข้าวของเรานุ่มอร่อยมากค่ะ ส่วนในขั้นตอนการพักข้าวแนะนำให้หาภาชนะมาปิดไว้ด้วยค่ะ เพื่อกันข้าวของเราโดนลม ข้าวของเราจะได้ไม่แห้งนะ โอเคค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้พักข้าวครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมากลับด้านข้าวค่ะ ส่วนในขั้นตอนการกลับด้านข้าวนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายในการกลับด้านข้าวแบบนี้ค่ะ ก็ทำอย่างเบามือนะ ข้าวของเราจะได้ไม่หักค่ะ ส่วนในขั้นตอนการพักข้าวนะคะ ไม่แนะนำให้พักนานเกินไปนะ ถ้าข้าวเย็นตัว เวลากลับด้านจะกลับยากค่ะ พอเรากลับด้านข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายค่ะ ปาดหน้าข้าวให้เรียบเนียนเสมอกันดีเหมือนเดิม พอหน้าข้าวเรียบเสมอกันดีแบบนี้ จากนั้นเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำกะทิสำหรับราดข้าวเหนียวมะม่วงกันเลยค่ะ เตรียมหัวกะทิ ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องสำเร็จเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวเจ้า แล้วก็คนให้แป้งข้าวเจ้าละลายตัวดีค่ะ พอคนจนแป้งข้าวเจ้าละลายดี จากนั้นเราก็จะนำไปตั้งไฟกันเลยค่ะ เราก็จะเทส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ลงไปในหม้อ จากนั้นก็ใส่เกลือ ใบเตย ใส่ลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ คนไปจนกว่าตัวน้ำกะทิของเราจะเดือดขอบหม้อขึ้นมาค่ะ ในขั้นตอนนี้จะต้องคนตลอดเวลานะคะ เพื่อไม่ให้แป้งของเราจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำกะทิเดือดขอบหม้อขึ้นมาแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็นำลงไปพักไว้ให้คลายร้อนนะคะ ในส่วนของน้ำกะทิไม่แนะนำให้ต้มนานนะคะ เพราะจะทำให้น้ำกะทิแตกมัน พอเราต้มน้ำกะทิได้ที่นะคะ ลักษณะก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวตอนที่เขาคลายร้อนนะคะ ตัวน้ำกะทิจะข้นหนืดกว่านี้ค่ะ ตอนนี้ข้าวที่เราพักไว้ก็คลายร้อนแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันเลย ในขั้นตอนนี้จะสังเกตว่าข้าวของเราก็เรียงเม็ดสวยเหมือนกันนะ ก็จบลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำข้าวเหนียวมะม่วง สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายมากเลยนะคะ ที่สำคัญอร่อยลงตัวค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้น้ำกะทิราดลงไปนะคะ ก็ใส่ลงไปได้ตามความชอบค่ะ ในส่วนของถั่วโรยหน้านะคะ เราใช้เป็นถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกนึ่งนะคะ หรือใครจะใช้เป็นถั่วทอดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ อร่อยลงตัวมากเลยค่ะ ข้าวมีความนุ่ม หอมกลิ่นกะทิ ส่วนความหวานก็หวานกำลังดีนะคะ ใครที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มในส่วนของน้ำตาลได้ค่ะ สูตรที่ให้ในวันนี้ก็หวานกำลังดีนะคะ ทานคู่กับมะม่วงสุกแบบนี้ก็อร่อยลงตัวพอดีเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะทำมะม่วงให้ดูนะคะ เราก็ทำเป็นลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ หรือใครจะทำเป็นลักษณะแบบไหนก็ได้นะ เอาตามสะดวกตามความชอบของตัวเองเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับท่านไหนที่ทำแล้วทานไม่หมดก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ทานพรุ่งนี้ได้นะคะ พอเราจะนำออกมาทานเราค่อยนำออกมาอุ่นค่ะ โอเคค่ะ ในวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ